แม่
มีอะไรอะ
ตาหลับอยู่ห้องน้ำ
อ๋อ
แม่
อะไร
ตาอาบน้ำอยู่ห้องน้ำ
คนตายไปแล้ว จะมาอาบน้ำทำเรือ ฮะ
ห้องน้ำชั้นสองแพงหน่อย
แม่ลูกปวดฉี่
แม่ก็ปวด
แม่ไหนบอกจะทำห้องน้ำชั้นสองไง
แม่ยังไม่มีเงิน
คา
ค่าได้พอ
คาร์ ฟอร์ แคช
ปลอดเก้าไม่เกิน สิบห้า ปีก็กู้ได้ค่ะ
ห้องน้ำใหม่อยู่ชั้นสองไม่ต้องกลัวผี
กรุงศรี คาร์ ฟอร์ แคช ยืนหยัดเคียงข้างฮีโร่ สู้ทุกภาระการเงิน